แสงสีทองของยามเย็นอาบไหลตึกอโศกเมทันทาวเวอร์ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพ สะท้อนความสำเร็จและความทะเยอทะยานของผู้ที่อยู่บนยอดสูงสุด ภายในห้องทำงานบนชั้นสูงสุดภายในอโศกเมธานนท์ ประธานหนุ่มวัย 28 ปีกำลังจอดปากกาเซ็นสัญญาฉบับล่าสุด แววคมกริบใต้กรอบแว่นดีไซน์เฉียบขาด ชายแววพึงพอใจแต่ไร้ซึ่งความยินดีอย่างแท้จริง สูทแสงตัดเข้ารูปนาฬิกาพาเทคฟิลิปบนข้อมือ และทิวทัศน์มหานครเบื้องล่างล้วนเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่เขาไขว่คว้ามาได้ หรืออาจจะแค่ได้รับสืบทอดมา แล้วต่อยอดมันด้วยความเลือดเย็น เรียบร้อย เขากล่าวเสียงเรียบส่งเอกสารคืนให้วิทย์ ผู้ช่วยส่วนตัวที่ยืนรออยู่ข้างๆจัดการเรื่องการควบรวมกิจการไทเทคให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ ส่วนพนักงานที่ไม่จำเป็น ก็จัดการตามระเบียบ แต่ท่านประธานครับ พนักงานหลายคนทำงานมานาน วิทย์อำอึง คุณวิทย์ ภาคินเงยหน้าขึ้น ดวงตาเย็นชาจนวิทย์รู้สึกหนาวเยือก ผมจ้างคุณมาทำงาน ไม่ใช่มาตั้งคำถาม บริษัทเราไม่เลี้ยงคนไร้ประสิทธิภาพจำไว้ วิทย์ก้มหน้ายอมรับคำสั่ง เขารู้ดีว่าความสำเร็จของภาคินสร้างขึ้นบนซากปรักหักพังของหลายชีวิต ชายหนุ่มคนนี้เติบโตมาในความหรูหรา แต่กลับมีหัวใจที่ด้านชาและว่างเปล่า เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ใช่เพราะรักงาน แต่เพราะต้องการพิสูจน์ตัวเองและกลบฝังความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกดี ในขณะเดียวกัน นั่นมุมหนึ่งของเมืองใหญ่ใต้สะพานลอยเก่าคร่ำคร่ำครี ลุงชายชายชราวัยใกล้60ในชุดรปภเกาทิวนกำลังนั่งพักเหนื่อย ควันจากท่อไอเสียและเสียงจอแจของเมืองหลวงเป็นดังเพลงกล่อมประจำวันของเขา ลุงชายหยิบข้าวกล่องราคาประหยัดขึ้นมาทาน ดวงตาฟ้าฟางมองรถหรูที่วิ่งผ่านไปมาด้วยแววตาเรียบเฉย แต่แฝงความสราซอย เขานึกถึงอดีตภรรยาที่จากไปและลูกชาย ลูกชายที่เขาเชื่อว่าได้ตายจากไปแล้ว เพราะความยากจนของตัวเอง เมื่อหลายสิบปีก่อน เหลือเพียงจี้ห้อยคอรูปนกเล็กๆ ที่เขาเก็บไว้เป็นความทรงจำชิ้นสุดท้าย ชีวิตของคนสองคนโคจรอยู่ในเมืองเดียวกัน แต่ห่างไกลกันราวฟ้ากับดิน โดยหารู้ไม่ว่าโชคชะตากำลังถักทอเส้นทางให้พวกเขามาบรรจบกัน ในคืนแห่งพายุฝนที่กำลังจะมาถึง เมฆดำทะมึนเริ่มก่อตัวขึ้นเหนือท้องฟ้ากรุงเทพ เช่นเดียวกับวิกฤตที่กำลังคืบคลานเข้าสู่อโศกเมธานนท์กรุ๊ป เสี่ยวิโรนนักธุรกิจเสี่ยวิโรนนักธุรกิจเจ้าเล่ห์คู่แข่งตลอดกาลของภาคิน เริ่มเปิดฉากโจมตีอย่างหนัก ข่าวลือเสียหายถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง หุ้นของบริษัทดิ่งลงอย่างน่าใจหาย ภาคินหัวเสีย เขาระดมสมองกับทีมงานทั้งวันทั้งคืน ความเครียดสะสมทำให้หน้าหล่อเหลา ดูสู้ตอบคืนนั้น ฝนเทกระหน่ำลงมาราวฟ้ารั่วภาคินขับรถสปอร์ตคู่ใจ ฝ่าสายฝนกลับเพนท์เฮาส์ด้วยความเร็วสูง กำลังนั่งพักเหนื่อย ควันจากท่อไอเสียและเสียงจอแจของเมืองหลวงเป็นดังเพลงกล่อมประจำวันของเขา ลุงชัยหยิบข้าวกล่องราคาประหยัดขึ้นมาทานดวงตาฟ้าฟางมองรถหรูที่วิ่งผ่านไปมาด้วยแววตาเรียบเฉย แต่แฝงความสราซอย เขานึกถึงอดีตภรรยาที่จากไปและลูกชาย ลูกชายที่เขาเชื่อว่าได้ตายจากไปแล้ว เพราะความยากจนของตัวเอง เมื่อหลายสิบปีก่อน เหลือเพียงจี้ห้อยคอรูปนกเล็กๆที่เขาเก็บไว้เป็นความทรงจำชิ้นสุดท้าย ชีวิตของคนสองคน โคจรอยู่ในเมืองเดียวกัน แต่ห่างไกลกันราวฟ้ากับดิน โดยหารู้ไม่ว่าโชคชะตากำลังถักทอเส้นทางให้พวกเขามาบรรจบกัน ในคืนแห่งพายุฝนที่กำลังจะมาถึง เมฆดำทะมึนเริ่มก่อตัวขึ้นเหนือท้องฟ้ากรุงเทพ เช่นเดียวกับวิกฤตที่กำลังคืบคลานเข้าสู่อสัวเมธานนท์กรุ๊ป เสียวิโรนนักธุรกิจเจ้าเล่ห์คู่แข่งตลอดกาลของภาคิน ความคิดในหัวเขาสับสนวุ่นวายแสงไฟหน้ารถสาดส่องไปบนถนนที่เปียกลื่นทันใดใดนั้น เขารู้สึกถึงแรงกระแทกอย่างรุนแรง พวงมาลัยหลุดมือรถหมุนคว้างก่อนจะสงบนิ่งอยู่ข้างทาง ในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ควันพวยพุ่งออกมาจากฝากระโปรงรถประตูบิดเบี้ยวจนเปิดไม่ได้ ภาคินพยายามตั้งสติ แต่ความเจ็บปวดที่ศีรษะและความตกใจทำให้เขาแทบขยับไม่ได้ บ้าชะมัด เขาศพพยายามกดโทรศัพท์หาวิทย์แต่สัญญาณกลับไม่มี ท่ามกลางสายฝนและแสงไฟสลัว ร่างของชายชราในชุดรปภปรากฏขึ้นที่หน้ารถ ลุงชายซึ่งกำลังจะออกเวรเห็นเหตุการณ์พอดี เขาไม่ลังเลที่จะวิ่งฝ่าสายฝนเข้ามาดู คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ลุงชายตะโกนถาม พยายามมองเข้าไปในรถ ภาคินขมวดคิ้วมองร่างเปียกปอนของชายชราด้วยความรำคาญ ช่วยผมเปิดประตูที ลุงชายเห็นท่าไม่ดี เขาสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นท่าทางไม่น่าไว้วางใจกำลังเดินเข้ามาใกล้ ลุงชายรีบใช้แรงทั้งหมดงัดประตูรถที่บิดเบี้ยว ในที่สุดประตูรถก็เปิดออก เขารีบประคองภาคินที่ศีรษะมีเลือดซึมออกมา ไปโรงพยาบาลก่อนเถอะครับ ลุงชายกล่าว ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นเริ่มเข้ามาล้อม ไม่ต้องมายุ่ง ภาคินสะบัดมือออกด้วยความยิ่งทะนง เขามองกลุ่มวัยรุ่นอย่างไม่เกรงกลัว แต่ร่างกายที่บาดเจ็บทำให้เขาเสียเปรียบ พวกแกจะเอาอะไร วัยรุ่นคนหนึ่งตะคอก ลุงชายรีบก้าวมายืนขวาง อย่าทำอะไรเขาเลยครับ เขากำลังเจ็บ หลบไปตาแก่ ไม่งั้นเจ็บตัว สถานการณ์กำลังตึงเครียด แต่ทันใดนั้น แสงไฟหน้ารถอีกคันสาดเข้ามา พร้อมกับเสียงไซเรนแว่วมาแต่ไกล กลุ่มวัยรุ่นเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีไป ลุงชัยถอนหายใจโล่งอก เขามองหน้าภาคิน แววตาของชายหนุ่มทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด แต่ภาคินกลับมองเขาด้วยสายตาเย็นชาเช่นเดิม ไม่ต้องมายุ่ง ภาคินพูดซ้ำพยายามยืนด้วยตัวเองแต่ก็เซ รถผม โทรศัพท์ เดี๋ยวผมช่วยติดต่อให้ครับ คุณชื่ออะไร ลุงชัยถามอย่างใจเย็น ภาคินมองชายชราตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะเบือนหน้าหนีอย่างรังเกียจ ไม่จำเป็น เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาดึงธนบัตรใบละพันสองสามใบ ยัดใส่มือลุงชัย นี่ค่าเสียเวลาของคุณ ลุงชัยมองเงินในมือแล้วมองหน้าภาคิน เขาส่ายหน้าชา ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมแค่ช่วยเพราะ เขาชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะเห็นคนเดือดร้อน เขาหยัดเงินคืนใส่มือภาคิน แต่ในจังหวะนั้นเอง จี้ห้อยคอรูปนกที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อเก่าของเขาก็หลุดออกมา ให้ภาคินเห็นแวบหนึ่ง ภาพนกตัวเล็กๆนั้น กระตุกความทรงจำบางอย่างในใจภาคิน มันเลือนรางเหมือนฝันยามเช้า แต่ก็ทำให้เขารู้สึกสั่นสะเทือนอย่างบอกไม่ถูก แต่ก่อนที่เขาจะได้คิดอะไร รถของวิทย์ก็แล่นเข้ามาจอดพอดี วิทย์รีบลงจากรถดูอาการเจ้านาย ท่านประธาน ลุงชัยถามอย่างใจเย็น ภาคินมองชายชราตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะเบือนหน้าหนีอย่างรังเกียจ ไม่จำเป็น เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาดึงธนบัตรใบละพันสองสามใบยัดใส่มือลุงชัย นี่ค่าเสียเวลาของคุณ ลุงชัยมองเงินในมือแล้วมองหน้าภาคิน เขาส่ายหน้าชาตา ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมแค่ช่วยเพราะ เขาชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะเห็นคนเดือดร้อน เขายัดเงินคืนใส่มือภาคิน แต่ในจังหวะนั้นเองเป็นอะไรไหมครับ ฉันไม่เป็นไร แค่หัวแตกนิดหน่อย จัดการเรื่องรถด้วย แล้วก็พาฉันกลับ ภาคินพูดจบก็เดินขึ้นรถไปทันที โดยไม่หันกลับมามองลุงชัยอีก แต่ภาพจี้รูปนกนั้นยังคงติดอยู่ในใจ ลุงชัยมองตามรถหรูที่แล่นจากไป เขาก้มลงเก็บธนบัตรที่ภาคินทำตกไว้ด้วยความสับสน เขารู้สึกผูกพันกับชายหนุ่มคนนั้นอย่างน่าประหลาด ทั้งที่ถูกปฏิบัติอย่างเย็นชา คืนนั้นภาคินนอนไม่หลับ ภาพอุบัติเหตุและแววตาของลุงชัยวนเวียนอยู่ในหัว โดยเฉพาะจี้รูปนกอันนั้น มันเหมือนกับจี้ที่เขาเคยเห็นในรูปถ่ายเก่าของแม่บุญธรรม ซึ่งเธอเคยบอกว่าเป็นของติดตัวเขามาตั้งแต่เกิด แต่เขาก็ปัดความคิดทิ้งไป มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่บะพู ฉันไม่เป็นไรแค่หัวแตกนิดหน่อยจัดการเรื่องรถด้วย แล้วก็พาฉันกลับ ภาคินพูดจบก็เดินขึ้นรถไปทันที โดยไม่หันกลับมามองลุงชัยอีก แต่ภาพจี้รูปนกนั้นยังคงติดอยู่ในใจ ลุงชัยมองตามรถหรูที่แล่นจากไป เขาก้มลงเก็บธนบัตรที่ภาคินทำตกไว้ด้วยความสับสน เขารู้สึกผูกพันกับชายหนุ่มคนนั้นอย่างน่าประหลาด ทั้งคินแก่คนนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา วิทย์สืบเรื่องรปภคนนั้นให้ฉันที เช้าวันต่อมาภาคินสั่งการ เอาข้อมูลมาให้ละเอียดที่สุด วิทย์รับคำสั่งด้วยความแปลกใจ แต่ก็รีบไปดำเนินการ ในขณะที่ภาคินต้องกลับไปเผชิญหน้ากับสงครามธุรกิจที่เสียวิโรจน์ยังคงโหกระหน่ำอย่างไม่หยุดยั้ง การโจมตีครั้งนี้หนักหน่วงกว่าครั้งก่อน ข่าวลือเรื่องการทุจริตภายในถูกปล่อยออกมาทำให้ความน่าเชื่อถือของอโศกเมธานนท์กรุ๊ปสั่นคลอนอย่างหนัก ภาคินต้องใช้สติปัญญาและ connection ทั้งหมดที่มีเพื่อประคองสถานการณ์ เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนั่นเอง โชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้ง ภาคินต้องไปตรวจดูไซต์งานก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งใหม่ในย่านชานเมือง และที่นั่นเขาได้พบลุงชัยอีกครั้ง ลุงชัยทำงานเป็นรปภคนนั้นให้ฉันที เช้าวันต่อมาภาคินสั่งการเอาข้อมูลมาให้ละเอียดที่สุด วิทย์รับคำสั่งด้วยความแปลกใจ แต่ก็รีบไปดำเนินการ ในขณะที่ภาคินต้องกลับไปเผชิญหน้ากับสงครามธุรกิจที่เสียวิโรจน์ยังคงโหกระหน่ำอย่างไม่หยุดยั้ง การโจมตีครั้งนี้หนักหน่วงกว่าครั้งก่อนๆข่าวลือเรื่องการทุจริตภายในถูกปล่อยออกมาทำให้ความน่าเชื่อถือของอโศกเมธานนท์กรุ๊ปสั่นคลอนอย่างหนัก ที่ไซต์งานแห่งนี้คุณ ภาคินอุทานเบาด้วยความประหลาดใจ ลุงชัยหันมาเห็นก็ตกใจไม่แพ้กัน ท่านประธาน เขายกมือไหว้อย่างนอบน้อม ภาคินรู้สึกกระอักกระอ่วน เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเจอชายชราคนนี้ในสถานะลูกจ้างของตัวเอง แต่แทนที่จะเดินหนีเขากลับหยุดคุย คุณมาทำงานที่นี่เหรอ ครับท่าน ผมเพิ่งย้ายมาได้ไม่นาน ลุงชัยตอบอย่างสุภาพบทสนทนาสั้นๆนั้น เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงก่อสร้างที่ดังอึกทึก แต่สำหรับภาคินมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบเขาถามไถ่เรื่องชีวิตของลุงชัยอย่างไม่รู้ตัว และได้ฟังเรื่องราวความยากลำบาก ความสูญเสียและความหวังเล็กๆ ของชายชราคนหนึ่ง เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและจริงใจ ที่เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน หลังจากวันนั้นภาคินแอบไปหาลุงชัยที่ไซต์งานบ่อยขึ้น บางครั้งก็แค่นั่งคุยเงียบๆ บางครั้งก็ซื้อข้าวกล่องดีไปฝาก เขารู้สึกว่ากำแพงน้ำแข็งรอบหัวใจกำลังค่อยละลายลง เขารู้สึกผูกพันกับลุงชัยอย่างอธิบายไม่ถูก ในขณะเดียวกัน วิทย์ก็สืบข้อมูลของลุงชัยจนพบความจริงที่น่าตกใจ ลุงชัยหรือนายชัยวัฒน์เคยมีภรรยาชื่อมาลินีและมีลูกชายหนึ่งคนแต่เมื่อประมาณ 28 ปีก่อน ภรรยาของเขาป่วยหนักหลังคลอดลูกที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ด้วยความยากจน เขาไม่สามารถจ่ายค่ารักษาได้ และมีคนเสนอว่าจะช่วยดูแลลูกให้ โดยบอกว่าลูกอาจไม่รอด แต่แล้วเขาก็ได้รับข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว ส่วนภรรยาก็หายตัวไปจากโรงพยาบาล หลังจากนั้นไม่นานที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือเมื่อวิทย์นำรูปถ่ายเก่าของลุงชัยและภรรยา มาเทียบกับข้อมูลการรับอุปการะบุตรของพ่อแม่บุญธรรมของภาคิน และจี้รูปนกที่ลุงชัยทำตกไว้ในคืนนั้น ซึ่งวิทย์แอบเก็บมาได้ มันตรงกันทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้ วิทย์พึมพำเขารู้ว่าข้อมูลนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของภาคินไปตลอดกาลเขารวบรวมความกล้าทั้งหมด เดินเข้าไปในห้องทำงานของภาคิน ในขณะที่สถานการณ์ของบริษัทกำลังเข้าขั้นวิกฤตที่สุด เสี่ยวิโรจน์กำลังจะยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์บริษัท ท่านประธานครับ ผมมีเรื่องสำคัญต้องเรียนให้ทราบ วิทย์วางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ ภาคินเงยหน้าจากกองเอกสารด้วยแววตาอ่อนล้า เรื่องอะไร ถ้าไม่เกี่ยวกับวิกฤตตอนนี้เอาไว้ก่อน เกี่ยวกับอดีตของท่านครับ วิทย์ยืนยัน ภาคินขมวดคิ้วเขารับแฟ้มมาเปิดดูทีละหน้า ทีละหน้า ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นเรื่อย มือที่จับเอกสารสั่นเทา รูปถ่ายของลุงชัยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาคุ้นเคย ใบรับรองการเกิดที่ถูกแก้ไข และรูปจี้ห้อยคอรูปนก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ภาคินตะโกนออกมา เสียงของเขาสั่นเครือ ผมตรวจสอบแล้วครับท่าน ลุงชัยคือพ่อแท้ๆของท่าน และผู้หญิงในรูปคือคุณมาลินี แม่ของท่านครับ วิทย์กล่าวเสียงแผ่วเบา โลกทั้งใบของภาคินพังทลายลงในพริบตา เขานั่งนิ่ง ตัวแข็งทื่อ ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ทั้งสับสน โกรธ เสียใจ และความโหยหาที่เขาไม่เคยเข้าใจ บัดนี้มันชัดเจนแล้ว คนที่เขาเคยดูถูก คนที่เขาเคยคิดว่าต่ำต้อยคือพ่อ พ่อผู้ให้กำเนิดเขา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ประมวลผลความจริงอันน่าตกใจนี้ โทรศัพท์ก็ดังขึ้นเป็นสายจากเสี่ยวิโรจน์ว่าไงล่ะ คุณภาคินพร้อมจะยอมแพ้หรือยัง ผมมีข้อเสนอสุดท้ายให้ ถ้าไม่ ผมก็มีวิธีจัดการกับจุดอ่อน ของคุณนะ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังมาจากปลายสาย พร้อมกับภาพที่ส่งเข้ามาในมือถือ เป็นภาพลุงชัยถูกลูกน้องของเสวิโรนควบคุมตัวไว้ เสียวิโรนสืบจนรู้ว่าภาคินให้ความสนใจลุงชัยเป็นพิเศษ จึงคิดจะใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือพ่อของภาคิน วินาทีนั้น ภาคินรู้ว่าเขาต้องเลือก ระหว่างอาณาจักรที่เขาสร้างและปกป้องมาทั้งชีวิต กับชายชราผู้เป็นพ่อ ซึ่งเขาเพิ่งค้นพบ เปลวไฟแห่งความโกรธและความรักที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนลุกโชนขึ้นในดวงตาของภาคิน เขาไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แกแตะต้องเขาแม้แต่ปลายเล็บ แกตาย เสียวิโรนสืบจนรู้ว่าภาคินให้ความสนใจลุงชายเป็นพิเศษ จึงคิดจะใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือพ่อของภาคิน วินาทีนั้น ภาคินรู้ว่าเขาต้องเลือก ระหว่างอาณาจักรที่เขาสร้างสรรค์และปกป้องมาทั้งชีวิตกับชายชราผู้เป็นพ่อ ซึ่งเขาเพิ่งค้นพบ ภาคินคำรามใส่โทรศัพท์ ความเย็นชาที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความเด็ดเดี่ยวที่มาจากหัวใจ เขาวางสายทันทีหันไปมองวิทย์ วิทย์ ติดต่อทีมรักษาความปลอดภัยทั้งหมด ไปที่โกดังร้างที่ท่าเรือคลองเตย เดี๋ยวนี้ ส่วนนายเตรียมข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเกี่ยวกับเสียวิโรนเปิดโปงมันทุกอย่าง